อยากสั่งชุดนอนต้องสั่งยังไงนะ มาจ้า วันนี้จะพามาดูวิธีการสั่งชุดนอนกัน ที่ที่หนึ่งคลิกที่ตะกร้าสินค้าตรงหน้าโปรไฟล์ จากนั้นก็เลื่อนลงมา มองหาชุดนอนที่ใช่ ลายที่ชอบ เมื่อเจอชุดนอนที่ชอบแล้วคลิกเข้ามาเลย เลื่อนดูรีวิว รายละเอียดสินค้า ไซส์ขนาดบอกอย่างชัดเจน หรือจะดูรูปภาพอื่นๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจก็ได้นะ เมื่อตัดสินใจได้แล้วก็คลิกที่ตัวเลือก เลือกสี เลือกขนาด แล้วเพิ่มลงรถเข็นได้เลย แล้วถ้าอยากได้ชุดคู่ล่ะ ก็กดที่ตัวเลือกอีกครั้งหนึ่ง เลือกสี เลือกขนาด แล้วก็เพิ่มลงรถเข็นเหมือนเดิม อยากได้แบบอื่นด้วย คลิกกลับมาและเลือกลายเพิ่มเติมได้เลย อย่าลืมมาเช็คขนาดด้วยนะ เพราะแต่ละรุ่นขนาดจะไม่เท่ากัน ถ้าอยากได้สองตัวแต่เพิ่มจำนวนไม่ได้ แสดงว่าไซส์นั้นสินค้าเหลือจำนวนน้อย ไม่พร้อมส่ง ให้เลือกเป็นไซส์อื่นแทนนะ เมื่อเพิ่มลงรถเข็นแล้ว เห็นที่รถเข็นข้างบนไหม คลิกที่รถเข็นข้างบนได้เลย สินค้าที่เราเลือกไว้ก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็มาเช็คไซส์ ขนาด สี จำนวน ให้ถูกต้อง และก็เลือกเฉพาะรายการที่ต้องการ ที่สำคัญอย่าลืมเก็บคูปองจาก TikTok Shop ด้วยนะ ส่วนลดเพียบ กดซื้อได้เลย วิธีที่สอง คลิกที่ลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์ ลิงก์รวมช่องทางการสั่งซื้อเพจ ไอ จี ไลน์ Shopee แนะนำเป็นกลุ่ม Facebook นะ กดเข้าร่วมกลุ่มก่อนล่ะจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆ มีหลายแบบหลายไซส์ให้เลือก เยอะกว่าใน TikTok นะ ที่สำคัญใส่ไม่ได้เราให้เปลี่ยน อย่ารอช้าสั่งซื้อเลย